คุณคะ ดูมิวสิกวิดีโอนี้ค่ะ เซ็ตแล้วตบแหมเซ็ตแล้วตบก็วอลเล่สิคะ แล้วคิดดูนะคะ นางเอกแต่ละนางที่มาเล่นมิวสิกวิดีโอแซ่บมาก โอ้โห โอ้โห นี่เห็นป่ะ ยาย่า คิมเบอรี่ มากกี้ มิว เบลล่า และน้องพรีม โอ้โห คุณคะทุกคนเต้นกันสุดสวิงริงโก้ค่ะ แล้วเดี๋ยวณเดชน์คืออะไรณเดชน์คืออะไร อ๋อณเดชน์มาเล่นเป็นโค้ชอ๋อ ดิฉันพูดเลยว่าท่าโค้ชแล้วสายย่อสายย่อณเดชน์สายย่อณเดชน์เต้นแรงกว่าเชียร์ลีดเดอร์ข้างหลังอีก โอ้หน้าตาโอ้ตายเศร้าแล้ว เออน่ารัก เสร็จแล้วตบ เสร็จแล้วตบ โอ้โห ยาย่านางก็สุดแรงเหมือนกัน เอาฟังเสียงแซ
เต้นแค่ท่อนฮุกพอเต้นเสร็จปุ๊บโอ้ยเหนื่อยแฮะ
ไม่ได้มีเต้นอย่างเดียวนะคะ วันนี้มีโค้ชด้วย
เราก็เลยต้องตบ
มาก
เราต้องเลยเราเราเลยต้องตบให้แบบ
เออ
มาเป็นโค้ชครับ จริงๆ ไม่ได้มาแล้วมาอ้างมาดูเชียร์ลีดเดอร์ดูเชียร์ลีดเดอร์
ดูชีลีดเดอร์
ครับผมมา cheer up มาให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลทุกท่านอ๋อไม่ดูครับไม่ดูครับนั่นรุ่นป้าแล้วครับป้าแล้วครับ
ป้าแล้วครับ
วางแผนนี่เหนื่อยมากๆเลยเนี่ยวันนี้ก็เลยต้องมาดูแบบผ่อนคลายกับเชียร์ลีดเดอร์ด้วยกับกับทางโอเคโอเคนักวอลเลย์บอลด้วยนะ